สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาที่ฟาร์ม Heropom ของเราอีกแล้วนะครับผมมาเจอกับผมอะนะครับแล้วก็ลูกๆสุดหล่อทั้งหมดเลยนะครับและแน่นอนวันนี้สิ่งที่อยู่ตรงหน้าของเรานะครับคือผลิตภัณฑ์ขนฟูตัวนี้ครับผมหลายท่านที่ติดตามเรานะครับหรือว่าผ่านทางช่องทางอื่นอย่างใน TikTok หรืออะไรก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเห็นอยู่แล้วว่าตัวนี้เป็นตัวที่ขายดีมากๆนะครับตัวนี้คือผลิตภัณฑ์ชื่อว่าขนฟูนะครับซึ่งขนฟูเนี่ยเป็นวิตามินนะครับแบบ 100% เลยจากคิวออยล์นะครับเดี๋ยวจะขึ้นภาพคิวให้ดูตัวคิวนะครับผม ตัวนี้จะต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่น้ำมันปลานะครับเราย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเนี่ยไม่ใช่น้ำมันปลาตัวนี้คือน้ำมัน cute oil แบบ 100% นะครับตัวนี้ดูดซึมได้ดีกว่า fish oil ไม่มีกลิ่นเหม็นหืนผมจะทาแบบนี้ให้ทุกคนเห็นเลยเพราะว่าอย่างนี้ตรงนี้คือผิวหนังชั้นหนังกำพร้าเห็นไหมครับพอเราทาไปแล้วอ่ะมันจะไม่มีสีส้มๆแบบบางคนอาจจะเห็นสีแล้วรู้สึกว่าตกใจรู้สึกว่าน่ากลัวอันนี้เราทาให้เห็นกันชัดๆเลยครับว่ามันสามารถดูดซึมได้เร็วมากและอย่างกลิ่นไม่มีเหม็นหืนเหมือนน้ำมันปลานะครับเราทดสอบแล้วนะครับดีกว่าแน่นอนตัวนี้นอกจากช่วยเรื่องขนแล้วยังช่วยเรื่องผิวหนังที่ชอบอักเสบช่วยเรื่องข้อสะบ้าที่ชอบอักเสบบ้านไหนมีปัญหาเรื่อง black skin ยกขึ้นมาเลยบ้านไหนมีปัญหาเรื่องข้อสะบ้ายกขึ้นมาเลยครับข้อสะบ้าเนี่ยเห็นผลเร็วมากๆนะครับ 7-14 วันนะครับน้องสามารถลงน้ำหนักได้เดินได้นะครับให้กิน 1 ml เช้า 1 ml เย็นนะครับผมตัวนี้ช่วยได้เลยนะครับถ้าอยู่ในเกรด 1 เกรด 2 เข้าเกรด 3 อย่างเงี้ยให้กินไว้เลยครับผม แล้วอยากรู้ด้วยใช่ไหมครับว่าวิธีใช้ใช้ยังไงนะครับสำหรับวัย 2 ถึง 4 เดือนทานปริมาณคือ 0.5 ml เช้า 0.5 ml เย็นหรือประมาณครึ่งปั๊มนะครับกดเข้าไปแค่นั้นเองนะครับผมเช้าเย็น 2 เวลาแต่ถ้าหลังจาก 4 เดือนขึ้นไปแล้ว 1 ml เช้า 1 ml เย็นได้เลยครับตัวนี้เวลาทานนะครับให้น้องกินเนี่ยไม่ต้องพัก ระยะเวลาเว้นช่วงอะไรทั้งสิ้นนะครับตัวนี้ไม่มีผลต่อตับและไตนะครับไม่มีผลต่อตับและไตใดๆทั้งสิ้นน้องหมาที่อายุเยอะน้องหมาที่แก่สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับผมอันนี้บอกเลยว่าดีมากๆไม่มีผลข้างเคียง 1,000,000%น้องที่มีเป็นนิ่วในถุงน้ำดีถุงน้ำดีอักเสบนู่นนี่นั่นกินได้เลยครับเพราะตัวนี้มีคุณสมบัติในการลดการอักเสบครับโอเคฟังแล้วก็อยากใช้แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการใช้เนี่ยสามารถทำได้หลายรูปแบบมากๆเลยนะครับผมอยากจะ mix อยากจะผสมอะไรก็ได้วันนี้เดี๋ยวจะทำเป็นตัวอย่างให้ได้ชมกันครับผม โอเคครับสำหรับวิธีการใช้นะครับขนฟูคือง่ายมากๆนะครับ วิธีที่1นะครับผมเรามีอาหารนะครับผสมลงไปในมื้ออาหารได้เลย ปริมาณ 1 ml เท่ากับกดไป 1 ปั๊มแบบเต็มๆแบบนี้ได้เลยนะครับ กดสุดได้เลยนะ แต่ถ้าครึ่งหนึ่งก็แค่ 0.5 ใช่ไหมครับ ก็ครึ่งหนึ่งประมาณนี้ อันนี้จบแล้วนะครับผมนี่ต่อ 1 มื้อนะครับผมทำแบบนี้วิธีที่1เดี๋ยววิธีนี้เดี๋ยวเราให้น้อง วิธีที่2นะครับผมเราสามารถผสมตัวนี้นะครับ สมมุติว่าบ้านใครนะติดการผสมอาหารเปียกกับอาหารเม็ด เราก็สามารถกดเข้าไปได้อีกเหมือนเดิมนะครับผมเอาง่ายๆคือผสมลงไปในมื้ออาหารแบบนี้ได้เลยนะครับ วิธีที่2นะ ส่วนวิธีที่3ครับผมจริงๆแล้วจะบอกว่า ถ้าบ้านไหนชอบ mix อย่างนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันใส่กล้วยน้ำว้าเข้าไปในอาหารก็ทำได้เช่นกันนะครับ พวกกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมเนี่ยมีโพแทสเซียมมีแคลเซียม ซึ่งดีมากๆต่อระบบทางเดินอาหารนะครับ เราสามารถ mix ตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วน้องจะชอบมากๆที่ฟาร์มจะชอบใช้ กล้วยน้ำว้านะครับ แล้วก็ผสมตัวขนฟูแบบนี้เข้าไปแบบนี้นะครับ ผมแบบนี้เลยนะครับ เด็กๆจะชอบมากเป็นอาหารว่างแบบนี้ทำได้เหมือนกันนะครับ ส่วนถ้าบ้านไหนทำแล้วแล้วน้องรู้สึกว่าเอ้ยใส่อาหารแล้วทำ1 2 3แล้วน้องรู้สึกว่าเอ๊ะเขายังไม่อยากลองชิมไม่อยากสัมผัสวิธีสุดท้ายครับผมบอกว่า work แน่นอน อันนี้คือโยเกิร์ตนะครับ จะใช้เป็นบัลแกเรียโยเกิร์ตหรือว่าเป็นดัชชี่โยเกิร์ตก็ได้นะครับ ตัวนี้ใส่เข้าไปแบบนี้และเราก็สามารถ mix ขนฟูเข้าไปได้แบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมสีสันก็เพิ่มความน่ารับประทานขึ้นมา เอาละครับ เด็กๆด้านล่างก็อยากจะกินกันแล้วเนาะทีนี้มี5หนุ่มเหรอลูก แล้วจะกินยังไงอะใครจะลองวิธีไหนลูกมา ใครจะลองวิธีไหน มาเลยมาด้านล่างแบบนี้ มาใครจะลองวิธีไหนครับอาหารหน้าเข้าหากล้องหน่อยครับหันหน้าเข้าหากล้องหน่อยครับใครจะลองวิธีไหนครับมาเร็วมาเร็วคนละตำแหน่งครับคนละตำแหน่งครับโอ้โห อย่าแย่งกันนะลูกนะอย่ากัดกันไม่ได้ล่ะลูกนะนี่ครับผมกินแล้วขนจะสวยขนจะฟูแบบเด็กๆที่ฟาร์มแบบนี้เลยนะครับสะดวกรูปแบบไหนใช้ได้ทุกรูปแบบเลยนะครับกินแล้วหล่ออยาก mix แบบไหนก็ได้อย่างเงี้ยอย่างคนนี้เริ่มไม่อยากกินกล้วยเหรอลูกอันนี้ mix แบบนี้ไหมครับ mix แบบนี้ไหมครับ มาเร็วพี่แฟนต้าจัดก่อนเลยครับพี่แฟนต้าจัดก่อนเลยครับโอ้โหบอกแล้วพี่แฟนต้าจะจัดก่อนนะแฟนต้าจัดก่อนนะแฟนต้าจัดก่อนเลยนะ มาเร็วมาเร็วมาเร็วโอ้โหอร่อยอร่อยเห็นไหมครับว่าถ้าเป็นโยเกิร์ตน้องก็จะดึงดูดความสนใจได้มากกว่านะครับผมถ้าในกรณีที่อาจจะแบบเอ้ยรสชาติแปลกใหม่น้องไม่เคยลองก็ mix กับโยเกิร์ตไปก่อนก็ได้นะครับทำแบบนี้แต่จะบอกแล้วส่วนใหญ่อะน้อง happy อยู่แล้วกับการกินขนฟูตัวนี้นะครับดีจริงๆอยากจะให้ทุกคนได้ลองนะครับสามารถกดสั่งซื้อได้นะครับไม่ว่าจะช่องทางไหนได้หมดเลยนะครับผมเดี๋ยวจะขึ้นช่องทางไว้ให้นะครับ ในกรณีที่เราลอง mix ทุกวิธีแล้วนะครับ น้องยังไม่อยากจะกินนะครับผมแต่จำเป็นต้องทาน ในกรณีที่น้องมีปัญหาเรื่องข้อสะบ้า น้องมีปัญหาเรื่อง black skin ถ้าน้องรู้สึกว่าโอ้ไม่ happy เท่าไหร่ไม่ค่อยอยากจะกิน เราก็ต้องใช้ syringe นะครับแบบนี้ดึงแล้วก็ป้อนเข้าปากได้เลยนะครับ ใช้ตัว syringe แบบนี้ดึงนะครับผมแล้วก็ป้อนเข้าปากได้เลยนะ แต่ส่วนใหญ่นะจะบอกว่า mix แค่นี้ก็ไม่เหลือแล้วครับผมอันนี้บอกไว้สำหรับบางกรณีที่น้องไม่ทานนะครับ ก็ 1 ml เช้า 1 ml เย็นก็คือจะเป็นประมาณนี้มาเลยครับอ่ะเราป้อนเข้ามุมปากนะครับ ตัวนี้ถ้าเลอะตรงขนอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเช็ดทำความสะอาดได้นะครับ ได้ง่ายเลย ป้อนเข้ามุมปากแบบนี้ อย่างนี้จึ๊ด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 แบบนี้ครับผมค่อยๆนะ นี่อย่างนี้ได้นะครับผม ปึ๊บปึ๊บ แบบนี้นะครับผมค่อยๆประมาณนี้นะครับผมให้น้องได้เลยนะนี่หยมยมอย่างว่า ส่วนวิธีการเช็ดทำความสะอาดนะครับทิชชู่เปียกเช็ดออกได้ปกติเลยนะครับ ง่ายมากๆโดยที่ไม่ต้องไปอาบน้ำไปอะไรนะ ตัวนี้เหมือนที่ผมทาผิวไปให้ดูอะละแบบทำความสะอาดง่ายแล้วดูดซึมเข้าไปในผิวได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องกลัวว่าเป็นสีที่แบบติดทนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ป้อนแบบนี้ได้เลย เพราะตัวนี้อยากให้กินจริง ๆ มันดีมากๆนะครับ มีปัญหา black skin มีปัญหาข้อสะบ้า ขนไม่สวย ขนหลุดร่วง ผิวหนังอักเสบช่วยได้ work มากๆครับผม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ดีๆ แบบนี้นะครับ ตัวนี้นำเข้าจากนอร์เวย์นะครับ ซึ่ง Heropom เองนะครับผมเป็น คนที่นำเข้ามาดังนั้นเราก็เลยวางจำหน่ายในราคาที่ไม่สูงได้นะครับ ตัวนี้ 1 ขวดใช้ได้ 3-6 เดือนนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับว่า 1 ขวดใช้ได้ 3-6 เดือน ถ้าอยากให้ลูกๆขนสวยแบบนี้นะครับผมผิวหนังดีสุขภาพดีทั้งภายจากภายในสู่ภายนอกแบบลูกๆของเรา ก็อย่าลืมนะครับตัวขนฟูฝากไว้ด้วยครับ วันนี้ลากันไปแล้วสวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายดมดมบ๊ายบายดมดมมาหมอชอบชอบมากชอบมากเลย